ชื่นชมเลขาธิการกพฐ.ช่วยแก้ปัญหาตำราเรียน จากกรณีที่นายสานิตพลศรีนายกสมาคมครูชนบทจังหวัดชัยภูมิร้องเรียนขอให้นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนายอำนาจวิชยานุวัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้รีบแก้ไขปัญหาเรื่องงบประมาณการจัดซื้อหนังสือเรียนปีการศึกษา 2563 เพื่อแจกจ่ายให้นักเรียนให้ครบทั้ง 8 สาระการเรียนรู้ตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปีหลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากผู้บริหารโรงเรียนครูและผู้ปกครองนักเรียนจำนวนมากว่าปีที่ผ่านมารัฐบาลจัดสรรงบประมาณให้ไม่เพียงพอที่จะจัดซื้อให้ครบทั้ง 8 สาระการเรียนรู้นั้นความคืบหน้าล่าสุดค่ะนายสานิตกล่าวว่าตามที่เคยติดตามและให้ข้อเสนอแนะแก่สพฐ.กระทรวงศึกษาธิการในการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 และพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเรื่องนโยบายการจัดการศึกษาฟรีให้กับนักเรียนทุกคนเพราะที่ผ่านมาการจัดซื้อหนังสือรายวิชาพื้นฐานจะได้ไม่ครบทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้เนื่องจากโรงเรียนจะเน้นจัดซื้อเฉพาะรายวิชาภาษาไทยวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์จึงทำให้การจัดการเรียนการสอนในระดับขั้นพื้นฐานไม่ครบกระบวนการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษาภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองวิชาศีลธรรมและรายวิชาอื่นซึ่งเป็นวิชาพื้นฐานทางด้านการเรียนรู้คู่คุณธรรมกระทั่งนายอำนาจวิชยานุวัฒน์ได้มาดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสมาคมครูชนบทจังหวัดชัยภูมิจึงได้เสนอเรื่องนี้อีกครั้งซึ่งเลขาธิการกพฐ.ได้ให้ความสำคัญลงนามในหนังสือด่วนที่สุดที่สท04006/ว1008 ลงวันที่ 11 มีนาคม 2563 สั่งให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตและผู้อำนวยการโรงเรียนที่เป็นหน่วยเบิกทุกโรงเรียนดำเนินการจัดซื้อหนังสือครบรายวิชาพื้นฐานทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทุกคนในการนี้สมาคมครูชนบทจังหวัดชัยภูมิขอชื่นชมนายอำนาจวิชยานุวัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มองการไกลเข้าใจเข้าถึงเรื่องการบริหารจัดการด้านคุณภาพการศึกษาอย่างแท้จริงต่อไปคุณภาพของผู้เรียนต้องมีคุณภาพที่ดีขึ้นและสูงขึ้นอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ